ยิ้มยิ้มเลย น้ากรทำหน้าที่
ฝากด้วยค่ะ
ผมลำบาก เขียนไม่ออก
ครับผมค่ะ
อันนี้ด้วยหิ้วใส่รถด้วย
เมื่อไหร่จะได้พรทุกทีอะพรอ่ะ อยากได้พรมากกว่า
ก่อน
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีดังๆเขียนไม่ออก
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเล็ก ไม่ขาที่มาแล้วครับเอามันมา ถอยมาที่จะเข้าไป
ไม่บอก
เข้าไปบังทางไม่ได้ สวัสดีครับ นี้ด้วยเรื่องไม่ค้าด้วย
แม่ค้าครับมาแล้วครับ
ถอยมาด้วยถอยมาด้วย
พระมาแล้ว
ติดก่อนนะถอยมา
เต็มแล้ว
เออเก่ง
เต็มแล้วครับ
สวัสดีเออ ดื่มแล้วไปดิ ถามรุ่นพี่เลยผมกลับไปอยู่ ลืมหน้าที่
ไป กับไม่ได้แล้ว
ถามรุ่นพี่ดิ ถามคุยกับรุ่นพี่
ไปไหน
ยังไม่กลับเหรอ
ตอนนั้นไปไหนน่ะ
ไม่ได้ไปไหนอะ
ยังไม่กลับเหรอ